อ่าโอเคสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมธนธนชูชัยยังนะครับวันนี้เราอยู่กันในพื้นที่ของอำเภอจุฬาภรณ์และก็รอนพิบูลครับ วันนี้มีเนื้องานสำคัญครับในการที่จะลงพื้นที่นะครับไปพบกับเกษตรกรนะครับเพื่อที่จะ ส่งแบบสำรวจนะครับการ เข้ารวมนะครับโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับของกองทุนฟื้นฟูนะครับรายชื่อที่อยู่ในมือผมเนี่ยครับจะมีด้วยกันเนี่ยสามอำเภอนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนหนี้ไว้แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย รายชื่อเหล่านี้เนี่ยครับ มีสิทธิ์ในการเข้ารวมโครงการ นะครับแก้ไขปัญหาหนี้สิน เกษตรกรนะครับลูกหนี้ของ ธนาคารของรัฐเนี่ยสี่แห่งนะครับแล้วก็ผมจะต้องลงพื้นที่เพื่อไปพบเจ้าตัวนะครับ ตามถึงความสมัครใจในการเข้ารวมหรือไม่เข้ารวมนะครับโดยที่ผมมี แบบฟอร์มและรายชื่อนะครับไปให้ เกษตรกรในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะสามอำเภอหลักๆนะครับจริงๆแล้วก็ เราต้องลงพื้นที่ทุก ทุกอำเภอเนาะนะครับแต่ว่าก็จะมีพีพีนะครับใน อนุกรรมการ แบ่งกันนะครับแบ่งพื้นที่กันแล้วก็ ลงไปนะครับแต่ละคนก็ อำเภอรับผิดชอบแต่ละอำเภอไปนะครับถึงผมเองก็ กับปีกีรัฐนะครับมีโอกาสที่จะได้ดูแลกลุ่ม พีพีเกษตรกร สามอำเภอนะครับจุฬาภรณ์ร้อนถุงสงเนาะนะครับก็กระบวนการที่เราทำเนี่ยนะครับอพอเราดูข้อมูลแล้วเนี่ย จุดที่ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคนิดหนึ่งก็คือว่าเรามีรายชื่อของเกษตรกรนะครับที่มีสิทธิ์เข้ารวม มีที่อยู่แต่ขาดเบอร์โทร นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ออกแบบการทำงานโดยการ ประสานผ่านผู้นำในพื้นที่ในท้องที่นะครับก็คือประสานผ่านตัว ผู้ใหญ่กำนันนะครับทีนี้ในกระบวนการที่จะได้มาถึงรายชื่อของผู้ใหญ่กำนันเนี่ยนะครับก็ต้องไปประสานไปทางอำเภอนะครับผมเองก็เริ่มต้นที่อำเภอร้อนนะครับไปข้อตัวตัวรายชื่อตัวทะเบียนนะครับของผู้ใหญ่กำนันเพราะเราจะได้เบอร์โทรมาจากเนี้ยแล้วเดี๋ยวจะไลน์โทรนะครับพอเราไลน์โทรเสร็จเนี่ย ไป แล้วก็ พอไลน์โทรไปยังตัว ผู้นำในพื้นที่นะครับตัวผู้ใหญ่กำนันผู้ช่วยก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ให้เขาประสานทาง พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีการแบบนี้ครับ จะได้พ้นไม่ได้พ้นอย่างไรติดเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรมั่งก็เดี๋ยวก่อยเช่กับเพื่อนๆนะครับว่ากระบวนการที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดติดขัดนะครับตรงไหนอย่างไร นะครับปล่อยว่ากันไปแต่เปิดประเด็นของวันนี้ก็คือกำหนดพื้นที่นะครับแล้วก็ ถ้าผม มีโอกาสนะครับได้ลงพื้นที่นะครับประสานผู้นำในพื้นที่ได้ก็จะ เก็บ บรรยากาศการลงพื้นที่นะครับเหล่านี้นึงครับในส่วนของคนที่เราไปแล้วเราเจอตัวนะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ยครับ หาผมแหวก็ไปที่ปีคมนะครับปีคมก็จะเป็นหนึ่งในผู้ที่มีสิทธิ์เข้ารวมนะครับแล้วก็เราก็ทำไทยชาถูกสุขดิบนะครับก็ ต้อง ต้องเช่ต้องแลกเปลี่ยนกันว่าเกษตรกรเราเนี่ยนะครับ อย่าง อย่างห้าทางออกนะครับในเรื่องของกระบวนการที่จะ ให้มัน มันมันหมดสิ้นไปของเรื่องราวของหนี้สินเนี่ยนะครับค่อนข้างที่ที่จะยาก นะครับโดยก็จำกัดไล่เรื่องนะครับไม่ว่า เรื่องของเงินทุนก็ดีนะครับเรื่องขององค์ความรู้ก็ดีนะครับเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจก็ดีนะครับพวกนี้ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เกษตรกรก็จะคาดการวางแผนนะครับหรือว่าการมองเห็นในระยะยาวๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นสาเหตุของการเกิดหนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องสำคัญนะครับในการที่เราจะนำไปแลกเปลี่ยน นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ในกระบวนการของ งบอุดหนุนต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเรามีกระบวนการคิดนะครับกระบวนการวางแผนที่ดีโอกาสที่เกษตรกรเนี่ย จะตกลงไป ในลุ่มของคำว่าหนี้เนี่ย นะครับมันจะน้อยลงซึ่งเรา เรามองเห็นตรงนี้เราก็อยากให้มันเกิดกับพี่น้องเรานะครับเกษตรกรทั้งหมดเนี่ยครับให้น้อยที่สุด นะครับ ทุกๆครั้งครับที่เราลงพื้นที่ทุกๆครั้งที่เราไปพบกับเกษตรกรนะครับสิ่งที่สะท้อนมานะครับปัญหาที่เขาพบเจอเนี่ย มันนอกจากเป็นประสบการณ์การทำงานแล้วเนี่ยมันยังเป็น ข้อมูลนะครับที่เรา นำมารวมกันออกแบบเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำในสิ่งที่ที่ทำลายนะครับในสิ่งที่มัน มันมันเป็นปัญหาสร้างปัญหาในอนาคต นะครับออกแบบรวมกันเพื่อให้หลุดพ้นนะครับจากปัญหา นะครับโดยผ่าน กองทุนฟื้นฟูนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานเดียวที่เยียวยานะครับเกษตรกรเราให้พ้นจากหนี้สิน นั่นแล้ววันนี้ครับมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราไม่ได้เล่นกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า กลุ่มเกษตรกรนะครับหรือว่าผู้นำนะครับส่วนหนึ่งส่วนใดก็แล้วแต่ครับที่เราเราเราเจอเราได้แชร์คลิปนี้ไปอย่างน้อยๆก็เราได้รู้กันว่ายังมีหน่วยงานหนึ่งครับที่ยังมีภารกิจที่จะปกป้องอ่าความทุกข์ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยให้พ้นจากหนี้สินนะครับ ทุกอย่างทุกความสำเร็จครับมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดฉะนั้นแล้วครับวันนี้ถ้าเราคือคนหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่า เราอยากนะครับ กับเรื่องของหนี้สินก็ดีเราอยากเรื่องของการที่จะ ทำเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับขาดงบขาด องค์ความรู้นะครับ นี่คือหนึ่งในอีกองค์กรหนึ่งครับที่พร้อมจะดูแลช่วยเหลือนะครับในกำลังในงบประมาณนะครับในกลไกในกระบวนการการจัดการนะครับในบทบาทหน้าที่ของนะครับหน่วยงานครับผมก็ นำเรียนแล้วก็พูดนะครับฝากไว้นะครับเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับของการเดินทางของเกษตรกรเรานะครับก็ เลือกและหยิบใช้เครื่องมือเลือกและหยิบใช้หน่วยงานนะครับให้ตรงกับความต้องการให้ตรงกับภารกิจงานของหน่วยงานนะครับแล้วเราก็จะ ก้าวไปสู่คำว่าพัฒนาหรือดีกว่าเดิมในมิติต่างๆอันนี้ก็อยาก นำเรียนนะครับแล้วก็ฝากแชร์ฝาก ได้บอกได้กล่าวได้เล่าได้พูดคุยกันในในเทปนี้นะครับถ้ามีได้ดีๆลงไปใน ปากสนามที่ไหนก็แวะ เข้ามาทักทายนะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนเราก็รู้จักป้านป้านซื้อกันนี่แหละเป็นส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย เนื้อในและรายละเอียดของเนื้องานจริงๆครับบางทีเราอาจจะ ไม่ได้บอกทั้งหมดในการที่เราเจอกันผ่านระบบออนไลน์ครับแต่เราจะคุยกันได้อย่างเปิดเผยครับหรือว่าคุยกันได้เต็มๆว่ากันในวันที่เราเจอหน้าเจอตากันนะครับฉะนั้นแล้ว ถ้าพบกันที่ไหนก็แวะกันทักทายนะครับผมก็ขออนุญาตครับ แจ้งเพื่อนๆแล้วก็ เล่าสู้กันฟังนะครับวันนี้ทำไร หวังเพื่อจะให้เกิดผลใด นะครับ เกิดขึ้นในสังคมและ พร้อมพอจะมีกำลังนะครับช่วยเหลือนะครับสังคมได้ในด้านไหนผมก็จะพยายามนะครับถ่ายทอดและการสื่อสารกับเพื่อนๆแบบนี้ครับเพราะว่าเราเชื่อว่าเราแม้เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยครับแต่ว่าถ้าเราช่วยกันทำทำบ่อยๆนะครับสิ่งเล็กน้อยนั้นก็จะอาจจะเป็น สิ่งที่มันเติบโตนะครับมันเป็นคุณกับคนหลายๆคนขึ้นได้นี่คือความหวังสูงสุดครับที่ อยากจะมีโอกาสได้ตอบแทนสังคมนะครับโอเคครับทักทายกันตอนนี้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ